ทองหยอดอยุธยา รับบทเป็นราชบุตรแก้วฟ้าครับท่านผู้ชมที่เคารพ เหตุการณ์ในท้องเรื่องนางห้ามภาคสองจะเป็นไปอย่างไรนะครับนะครับ ชมและชมการแสดงกันต่อนะครับ และติดตามมาด้วยนางเอกน้องบูนะครับหรือน้องดวงจรัส อุดจำรูนนะครับ รับบทเป็นพระคณิษฐาของแก้วฟ้า และติดตามมาด้วยชุดสีแดงพระเอกน้องตัว หรือว่าน้องรุ่งอรุโนไทยนะครับเนี่ยศึกษาอยู่ที่นาฏศิลป์จังหวัดลำทอง ส่วนด้านชุดสีน้ำเงินน้องเทปนะครับ และเจ้าของวันเกิดที่ยี่สิบสี่ครับน้องโบนัสนี่นะครับทางฝั่งพิพาทชุดสีน้ำเงินนี่น้องบอลน้องชายคนเล็กน้องบิ๊ก และทางด้านโน้นก็น้องฟุ๊กนะครับน้องชายน้องฝ้ายน้องดอกสะเดา ริเกจะปารอ นี่ครับ
องค์แก้วฟ้า ต้องว้าเว
พี่
เหมือนเล่น ลิเก บทเศร้า
อุ้ยขอโทษค่ะ
ต้องขาดความสุข
ฮะ
ถูกเผา
ใคร แอม
เมื่อเก
นั่งไหนิอะ
ด เป็นเจ้า ยังแค้น
ไม่รู้อ่ะสิบเอ็ดอะ
หญิงรัตนา ดี มีศักดิ์ศรี สูงศักดิ์ น้อง อนาถขาดรัก ชีวิตก็ชัก จะแย่
ฟ้าดินไม่โปรด ราณี อกหักทั้งพี่ ทั้งน้อง องค์แก้วฟ้า น้ำตานอง อกต้องเป็นน้องแน่ๆ
พี่สักดา ใจดำมาทำให้ช้ำให้เจ็บ
ร้องไห้ เจ็บมากๆเลย
จะพี่
เหมือนน้ำมาย่อ ตอกเล็บ ทำให้เราเจ็บ จริงแท้
ต้องมา อกหัก เพราะรักที่ปลูกสองเรา ต้องถูก รังแก
เจริญสิริ
ที่นี่ก็เจริญอีก
อริยศักดิ์
คนกำลังเครียดๆมาเจริญ
ออกยาผู้รัก ศักดิ์ศรี สถานะ ขณะนี้ เป็นผู้ ไม่มี ข้อแม้
ผมซื่อสัตย์ บริสุทธิ์ ไม่เป็น มนุษย์หลายหน้า อยู่กับผู้ชง องค์ราชา ไม่มีใครกล้า ลังแก
ไม่กลัวภัยหัวใจเพชร คุณพลมีเกต ผู้กล้า วินัยอำนาจเธอศาสนา เธอทูลศรัทธา แน่วแน่ แม้ศึกมาร้อง ผมพร้อมจะสู้ จะไม่ให้ ศัตรู รังแก
ผมเป็นทหารชาญชัย เข้ามารับใช้ประเทศชาติไม่กลัวทนงลงอำนาจ ยอมสู้เพื่อชาติโดยแท้ ข้ารับใช้ใกล้ชิด แม้ชีวิต คิดถวาย ใครมารบกวนต้องควรตาย ไม่เคยหลบภัยยอมแพ้ ผมจะขอใช้สติปัญญา กับไอ้พวกที่มาต่อแยง
ขอบคุณทุกท่านครับที่มีรางวัลมอบให้กับศิลปินในทีมงานของเรานะครับ
ถึงหนูเป็นเด็กรุ่นหลัง พี่ก้าวตามอย่างผู้ใหญ่ ทุกอย่า ก้าวเรายังไกล แต่เดินด้วยใจมุ่งมั่น มาเติบใหญ่คงได้อยู่ รับไทยเชิดชูราชัน
ถวายบังคมพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันถวายบังคมทั้งสองพระองค์ถวาย
พี่รู้ว่าเจ้าเสียใจ อย่าร้องไห้ไปเลยน้อง
ไอ้ขุนเดินร้องไห้ตามธนา
ถ้าเกิดว่าน้องร้องไห้ พี่ก็อดเสียใจไม่ได้
แกไม่ร้องอะไร
เจ้าพี่ หม่อมฉันไม่ร้องอะไรไปคะ เจ้าพี่นั่นแหละ จะร้องไห้ทำไมนะเพคะ
ไม่มีที่นั่งแล้วกูนั่งก็ได้
ไม่อยากร้องไห้หรอกพี่เสียใจนะจะร้องไห้
โอ้เศร้าตัดในชีวิต
ที่สุดจริงๆนั่งตรงไหนก็ได้มึงเนี่ย เออ เออ หน้าไม่ดีทั้งคู่เลยเออ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะทั้งสองพระองค์ หน้านี่ไม่มีรอยยิ้มเลยเป็นอะไรกันพระเจ้าค่ะ
ว่าไงรัตนะ อ๋อ ดีใจด้วยกับงานแต่งงาน
เออ
ทำไม ที่มาเนี่ย คือจะพาลูกเขย มาขึ้นเฝ้าเจ้าหรือไรฮะคงจะมีความสุขกันมากคงจะชื่นบานกันมากนะสินะ
ตอกย้ำด้วย
ลูกเขยอะไรเนี่ยพระเจ้าค่ะ ฝ่าบาทคือว่าเกิด เหตุขัดข้องนิดหน่อยคือว่าตอนนี้นะไม่ได้มีงานแต่งงานอะไรกันเพราะว่าตอนนี้เจ้าสาวสุนันทาน่ะ
อะไร
หนีขันหมากไปแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้แก้วมา
ชัยโย
เอาแล้วครับ
เฮ้ย ชัยโย
เจ้าพี่
โอ้เป็นอะไรพี่ค่ะ
เออ
เออ
ใจใจเย็นๆก่อนเพคะ
ข้าพเจ้า
ดี
ขอโทษ
ไอ้ขุนงงเลยครับ
ดี ดีใจยังแมนยูยิงเข้า เออฝ่าบาท เป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
อ๋อ เขาดี ข้าพเจ้าถูกหวย
อ๋อถูกหวย เออพระองค์
ก็เลยดีใจไปหน่อยขอโทษที ไม่เป็นไรหรอกนะเจ้าสาวหนีไปแล้วก็เดี๋ยวหาใหม่ก็ได้ดีใจด้วย นะ
ดีใจด้วย มึงพูดได้ไงวะ
เฮ้ยมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
พอก็ฉันเสียใจอ่ะฉันมีความรักครั้งแรกไม่เหมือนแกนี่
ไอ้ขุน นี่ มึงเนี่ยไม่ต้องเสียใจหรอกเว้ยเชื่อกูเถอะนะ
ทำไมอ่ะ
มึงเนี่ยทำเหมือนคนไม่เคยทิ้งใคร
เนี่ย มึงเดินมาตรงเนี้ยเพื่อคำนี้ใช่ไหม
คุณนะ
เออ ฝ่าบาทอย่าไปสนใจมันเลยพี่ค่ะคือว่า
สุนันทา หนี ในการแต่งงานไป
หนีการแต่งงานไปแล้วแต่ว่าเรื่องนั้นไม่สำคัญเลยพี่ค่ะการบ้านการเมืองเนี่ยตอนนี้กระหม่อมฉันนะคิดว่าสำคัญที่สุดสำหรับพระองค์พระองค์ลองคิดดูสิพระเจ้าค่ะประชาราษฎรตอนนี้นะ อยู่กินกันอย่างสงบสุขก็จริงอยู่แต่สักวันหนึ่งสงครามอาจจะเกิดขึ้นได้
นะ
เพคะเจ้าพี่
ไม่ได้คิดว่า
องค์พระเจ้าค่ะ บัดเดี๋ยวนี้องค์แสงมณีได้ยกกองทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะ
แสงมณี
เจ้าพี่เพคะ ยังไงเจ้าพี่แสงมณี ก็เป็นพี่น้องร่วมบิดาเดียวกับหม่อมฉัน การครั้งนี้หม่อมฉันขอติดตามไปด้วยนะเพคะ
ไม่ได้หรอกรัตนาวดี ตอนนี้แสงมณีไม่ใช่คนเก่าอีกต่อไป จะอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้น ท่านนา ท่านเป็นแม่ทัพหน้า ไอ้ขุน
ครับ
มึงจะไปกองทัพไหม
ไป
มึงไม่ต้องไปหรอก
ไปเลยพระเจ้าค่ะอย่าให้มันไปเลย
ตอนนี้กำลังเศร้าโศกเสียใจ
กระหม่อมฉันอยากไปกระหม่อมฉันจะไปหาสุนันทาด้วย
ไม่ต้องไป
กระหม่อมฉันไม่ไปก็ได้แต่ว่าพระองค์ต้องไปถามให้ด้วยว่าเห็นสุนันทาบ้างไหม
ไอ้ขุน
ครับ
ไม่ต้องไปแล้วก็อยู่ที่นี่ เฝ้าเมืองไว้ดี ท่านนา ไปกับข้า ข้าจะไปดูหน้าไอ้น้องชั่วแสงมณีว่า มัน จะเป็นพี่น้องหรือมันจะฆ่ามันเอง
เจ้าพี่ระวังตัวด้วย
เสด็จพระเจ้าค่ะบาท
ไปเถอะรัตนาวดีเจ้าอยู่นี่
ระวังตัวด้วยนะเพคะเจ้าพี่
เตรียมตัวให้พร้อม
ไม่เอา
แล้วเดี๋ยว
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชม
เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไปก่อน
พ่อ พ่อไปคุยกับฉันก่อน
ทำไมมึงอ่ะ
เห็นสุนันทาไหมเนี่ย
กูไม่เห็นแล้วตอนนี้มึงไม่รู้หรือไงว่ามีศึกสงครามแล้วมึงอยู่ที่นี่คอยเฝ้าวังหลวงให้ดีรู้หรือเปล่า
แกไปถามถามให้ด้วยนะ ไม่เคยรักกูเลยมึงเนี่ย